เราจะมาตั้งค่าเซตตัวค่ากาแฟที่เป็นของเรานะคะ โดยที่ไม่ใช้ค่าเครื่องที่เขาให้มานะคะ โดยปกติค่าเครื่องที่เขาให้มาจะมีแบบ one shot กับ two shot นะคะ แต่เราจะเลือกปริมาณกาแฟของเราเองนะคะ โดยการเซตตัวเครื่องนะคะ ให้เป็น auto ไว้สำหรับเมนูของเรานะคะ โดยการที่วีจะใช้ตัวตัวตัว two shot นะคะ เป็นการทดลอง เพื่อที่จะให้ได้เห็นปริมาณกาแฟที่ชัดเจนนะคะ เวลาเราจะเซตค่าเครื่องนะคะ อันนี้เดี๋ยววิจะลองกดสองช็อตนะคะ เพราะถ้าสองช็อตมันจะต้องเป็นปริมาณช็อต แต่เดี๋ยววิจะเซตค่าเครื่องในปริมาณที่เป็นปริมาณที่วิต้องการค่ะ กดค้างไว้นะคะสามวินะคะ แบบนี้ เมื่อกาแฟหล่นลงมาแล้วนะคะ เราก็กดหยุด เพราะเราต้องการปริมาณแค่นี้ อันนี้นะคะ วีเลือกปริมาณแค่นี้เพื่อให้เห็นชัดนะคะ จะเห็นว่าปริมาณที่วีเลือกค่ะ เป็นปริมาณที่น้อยมาก แทบจะไม่เต็มตัวช็อตเลยด้วยซ้ำ แล้วเราอยากถ้าเราอยากจะทราบว่าที่เราตั้งค่าไปเมื่อกี้มันใช้ได้จริงไหม เราก็มาทดสอบการทดลองโดยการที่กดครั้งเดียวแล้วก็ปล่อยนะคะ โดยที่ไม่ต้องการไม่ต้องกดหยุดนะคะ อันนี้ค่ะ ถือว่าการตั้งค่าของเราเมื่อสักครู่ success นะคะ เพราะว่าวีกด two shot แต่ว่าปริมาณกาแฟออกมาเหมือนเมื่อกี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องกดหยุด โดยที่เครื่องหยุด auto ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเซตปริมาณกาแฟที่เป็นของเราแล้วนะคะ